La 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 ma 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 la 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 ma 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 la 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 ma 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 la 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 ma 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 la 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 ma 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 la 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 ma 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 ma
ความรักอาจต้องอาวรณ์ แต่ไอเทมถาวรอยู่กับเราตลอดไป
กิจกรรมของ Free Fire TX กับทรชนคนปล้นโลกนะครับ ก็ login รับ airboard นะครับ วันที่ 12 เดือน 12 นะครับ เพื่อนๆได้รับกันไหมครับ เท่เลยนะครับ airboard นะครับ แล้วก็กิจกรรมรองเท้าหมีกลับมากันอีกแล้วนะครับ มาใน กล่องสุ่มโทเค็นนั่นเองนะครับ กล่องละ 25 เพชรนะครับถ้าใครสุ่มไม่ได้นะครับ ก็สามารถเอาโทเค็นไปแลกได้นั่นเองนะครับ ของในตู้ก็ เดิมๆเลยนะครับ รองเท้าหมี 100 ชุดม่วงๆนั่นก็ 100 นะครับ แล้วก็มีเพื่อกระเป๋าแล้วก็ร่มด้วยนะ ชุดมันไม่ค่อยดีนะครับ ในตู้มีแค่รองเท้าหมีอันเดียวนะครับ ที่น่าสนใจนะ ใช้ต้อง 100 โทเค็นนะครับ ช่วงหลังมานี้ผมว่ากิจกรรม กล่องโทเค็นแบบนี้นะครับ มันออกยากไปหน่อยนะครับ ปกติ 100 โทเค็นน่ะ มันไม่น่าจะต้องถึง 80 กล่องอ่ะ อันนี้คือแบบ 70 กล่อง up ตลอดเลยนะครับสำหรับ 100 โทเค็นนะครับ ก็คือว่าโทเค็นมัน drop ยากนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นของ rare เลยนะครับ ของมันต้องมีเลยนะครับสำหรับ คนที่เล่นตัวละครผู้หญิงนะครับ ก็คือรองเท้าอันนี้ก็คือของมันต้องมีเลยนะครับ ก็นานๆกลับมาทีนะครับ ใครไม่ทันรอบนี้ก็น่าเสียดายนะครับ ต้องรอไปคราวหน้าเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็นี่นะครับ ตัวท่าเต้นนะครับ ได้กันมายังครับ รองเท้าน้องหมีอันนี้มันดีตรงที่ว่าใส่ได้กันหลายชุดนะครับเพื่อนๆ แล้วก็กิจกรรม Top Up นะครับ แค่เติม 299 เพชรก็ได้ท่าเต้นใส่แว่นไปฟรีๆเลยนะครับ เหมือนได้ฟรีเลยนะครับ แค่เติมเพชรเข้าไปก็ได้รับแล้วนะครับสำหรับกิจกรรม Top Up ชอบมากเลยนะครับ อยากให้ GM เอาของดีๆ rare ๆมาใน Top Up ด้วยนะครับ แต่ช่วงนี้ Top Up มาถี่เหลือเกินนะครับ Sniper Ice Bones นะครับ ก็ตู้สุ่ม Lucky Royale ที่เป็นสุ่มปืนนั่นเองนะครับ ของในตู้ก็เดิมๆเกลือๆเลยนะครับ ค่า stat ค่อนข้างดีเลยนะครับ เจาะเกราะ2อัตราการยิง 1 นะครับ แต่ว่าปืน sniper stat จะเอาไปทำไมเนาะ สุ่มให้ดูกันเลยครับ ผมมีบัตรอยู่100กว่าใบดูซิว่าจะได้ ไหม หรือว่าต้องเสียเพชรไปสุ่มเพิ่ม แต่ถ้าบัตรหมดผมก็ไม่สุ่มแล้วนะ รอบแรกผ่านไปนะครับ อย่างเกลือเลยนะครับ จัดไปฮะ รอบที่2นะครับ เฮ้ยมีสีทองด้วย ได้แน่เลย โอ้โห ได้24ชั่วโมงครับ รอบที่3ครับ เฮ้ยมีสีทองด้วยได้แน่ เฮ้ยอ๋อมันได้ปืนในนั่นน่ะ ได้ถาวรมา2กระบอกแต่ว่ามีแล้ว1อันนะ โอ้โห เสียดายนะ รอบที่3ครับ ได้ไหมไม่มีสีทองด้วย โอ้24ชั่วโมง skin ปืนอันนี้รู้สึกว่ามาเป็นอันแรกหรืออันที่2นะปืนฮิวอันเนี้ย เพื่อนๆจำได้ไหม โอ้โหได้เล่นปืนซ้ำอีกแล้วได้ถาวรซ้ำนะ โอ้โห เกลือเลยนะครับ เหลือ84ใบแล้วนะครับ ขอรับของก่อนเลยกันรู้สึกว่า เบรกหน่อยเดี๋ยว ดวงไม่ค่อยดี เนี่ยของในตู้มันมีถาวรอย่างอื่นด้วยนะแต่ว่าผมได้ถาวรแค่อันเดียวเองอะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีบัตรก็ผมว่าไม่จำเป็นต้องเอาก็ได้มั้งพอดีบัตรผมมี100กว่าใบไงเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหรอบที่6นะครับก็หมดไป60ใบนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับแต้มลัคกี้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ตอนแรกนึกว่าแต้มลัคกี้จะตันซะแล้ว ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ มีติด ID ไว้นะครับ พอดีบัตรผมมีเยอะอยู่ไงก็เลยเอามาสุ่มติด ID ไว้นะครับ ค่า stat มันก็โอเคแต่ว่ามันคงไม่ได้ใช้อะไรประมาณนั้นนะมั้ง สวยเลยนะครับ เอฟเฟกต์มันเป็น เกล็ดหิมะด้วย อยู่หน้าล็อบบี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ
Rock to my rhythm.
ก็เป็นปืน sniper เลยนะครับ
Rock to my rhythm.
แต่ว่าอันนี้เป็น sniper ฮิลนะ
Thank you, Lockage.
I tried to give in so weak. I did not vibe with your energy. Shorty, I pray to a higher up, you're meant for me. But all I was told was have no sympathy. Girl, you know you do the most. Hey, that's not my forte. Little shorty, I go like I don't see you in my Dolce. I like a plain Jane, but her why she got a bow face. I told her if she think I'm cheating on her, yeah, that's no way. Oh, I ain't have enough. And yeah, I tried to teach her, but she can't learn how to love. You had me like, oh, I didn't have enough. I think our happy days are over, 'cause the sad was bad enough. Yeah.
ก็เดี๋ยวผมเอามายิงในโซนฟรีสไตล์ให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ถ้าจะสับก็จะประมาณนี้นะครับ สับยิงสับยิงนะครับ เข้าหัวก็ดอกละถ้าไม่มีเกราะนะ 300 กว่าเลยนะครับ โอ้โห ปืนยิงยายิง 300 ดอกละ 70 50 เข้าแขน นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับคนไม่มีเกราะไม่มีหมวกนะ ผมยิงระยะไกลให้ดูนิดนึง นี่นะครับ 300 ไป ก็ปืนมันไม่ล็อกเป้านะครับ ไม่ใช่ sniper มันก็เป็น sniper แต่ว่ามันทำเหมือนไม่ใช่ sniper นะ เดี๋ยวลองใส่หมวกหนึ่งเกราะหนึ่งนะครับ จาก 300 กว่าเหลือ 200 กว่านะ ยิงตัวก็จะประมาณใกล้ๆเดิมนะครับ แต่ถามจริงครับ เวลาลงไปเล่นในเกมใครจะเอาอันนี้มาบวก โอ้โห ยิงตัวก็ 42 นะ เดี๋ยวเล็งเข้าหัวให้เพื่อนๆดูหน่อย กดไม่ติดนะเนี่ย มันไม่ล็อกเป้าอะครับเพื่อนๆ 200 กว่านะครับ สำหรับหมวก2เกราะ2นะ หมวก3เกราะ3ก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ 2 นัดก็น่าจะแตกแล้วถ้าเข้าหัวนะ ปัง หมวก4เกาะ4ก็100กว่านะครับ ลดลงมานะครับ
Rock to my rhythm.
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิว sniper ปืนฮิวนะครับ
Rock to my rhythm.
ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง BPLAYTOYS ด้วยนะครับ
Rock to my rhythm.
ตอนนี้จะ 10,000 sub แล้วนะครับ ช่วยกัน กด Subscribe กดติดตามให้BPLAYTOYS
Rock to my rhythm.
ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์คนละไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอ กันคลิปหน้า
Rock to my rhythm.
นะครับสำหรับคลิป Free Fire จะมารีวิว อะไรอีก
Rock to my rhythm.
ก็คอยติดตามกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดี ครับ
Rock to my rhythm.
อ้อวันเสาร์มีคลิปตู้ สุ่ม 8 ทีนะครับ
Rock to my rhythm.
ยังไงติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ